วันนี้เดินทางมาในประเด็นไหนยังไงบ้างครับพี่
วันนี้เป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับที่คุณแซนต้องมาเป็นพยานศาลในกรณีที่ยื่นฟ้องคุณแม่ในข้อหาร่วม การหมิ่นประมาทนะครับกับที่ปรึกษากฎหมาย3คนครับ
สรุปว่าเรามีการตั้งตัวเลขคร่าวๆไปบ้างหรือยังครับเรื่องของการหมิ่นประมาทครั้งนี้จะเรียกค่าเสียหายดีแพ่งเท่าไหร่ครับ
คุยกับน้องแซนไว้น้องแซนบอกตัวเลขไว้เท่าไหร่ครับ
อืมอันนี้เป็น
คุยกันไว้50
ให้ถามพี่ตุ๋ยดีกว่าค่ะ
ล้านเดี๋ยวเราจะแยกฟ้องเป็นคดีแพ่งต่างหากจากคดีนี้นะครับครับ
แสดงว่าแซนก็ยังติดใจในสิ่งที่คุณแม่ ได้พูดออกข่าวตลอด
เออไม่ได้ตลอดค่ะแค่วันที่2 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะที่ว่า คุณแม่มาแจกเอกสารให้กับสื่อว่าแซนไปข่มขู่พยานกับยุ่งเหยิงกับหลักฐาน
อืม อืม
แล้วขอให้เพิกถอนประกันชั่วคราวของแซนซึ่งมันเกินไปตรงเนี้ยค่ะใช่
อืม
ครับ
ก่อนหน้านี้ได้คุยกันไหมคะกับคุณแม่ค่ะ
ก็
ตอนแรกๆที่ มีคุยบ้างโทรไปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกรายละเอียดให้คุณแม่ทราบทุกอย่างเลยอะค่ะแล้วก็คุณแม่ก็ยังบอกว่าฉันไม่เคยบอก
อืม
ฉันก็เลยงงแล้วก็แต่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรแต่ที่สำคัญก็คือตรงที่2 มีนานั่นแหละค่ะ
จริงๆแซนงงไหมครับด้วยความที่ก่อนหน้านี้คุณแม่บอกว่าแซนเป็นคนสวยแซนเป็นคนดีอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีก็มาเปลี่ยนมาฟ้องเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็งงนะคะเพราะวันที่ก่อนที่คุณแม่จะมาแจกเอกสารเนี่ยค่ะคุณแม่ก็ยังกอดพูดดีแบบฉันก็ไม่ทราบเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืมอืมอย่างพอคุณแม่เขาได้พูดวันนั้นไปเราได้มีการติดต่อไปไหมว่าชี้แจงหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่แล้วค่ะ
ก็คืออยากจะดำเนินการทางกฎหมายไป
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณแม่ทำไม่ถูกเลย
อืม
แล้วซันเสียหายมากค่ะเรื่องนี้
มันกระทบกับตัวเรามากยังไงบ้างกับข่าว
ก็คือจะให้ถอนประกันแฟน
อืมอืม
ซึ่งพอคุณพ่อคุณแม่ได้ยินเขาก็ตกใจเขาก็งงว่าแบบแฟนไปทำอะไรอีกเหรอ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ใช
อืม
ห่ลังศาลมีคำตัดสินจำเลยที่หนึ่งที่สองไปแล้ว ตอนนี้ คุณแซนรู้สึกยังไงบ้างครับ
ซันก็ ก็ยุติธรรมนะคะหมายถึงว่า แล้วทีนี้เนี่ยพวกซันที่เหลือ ก็ไม่ได้ทำอะไรประมาทจริงๆอะค่ะ
อืม
ก็คงต้องปล่อยให้เป็นดุลยพินิจของศาลต่อไปค่ะ
แต่อย่างคุณแม่เคยสัมภาษณ์ว่าที่เหลือเพราะว่าอีกสามคนอีกสี่คนไม่ได้จ่ายค่าเยียวยาเหมือนที่หนึ่งที่สองตรงนี้แซนรู้สึกยังไงบ้าง
ฉันรู้สึกว่า คุณแม่เรียกร้องค่าเยียวยาจากพวกซันที่เหลือ เนื่องจากสาเหตุอะไรคะ
อืมอืมจริงๆเรื่อง
เหตุผลคืออะไรคะ
จริงๆเรื่องนี้มีการได้คุยกันก่อนที่จะถึงชั้นศาลไหมครับเรื่องค่าเยียวยา
อืมไม่ได้คุยค่ะ
อ๋อแสดงว่าคุยกันปกติไม่มีตัวเงินเข้ามาเกี่ยวเลย
ไม่มีค่ะเพราะว่าซันไม่ได้คิดว่าตรงนั้นเป็นหน้าที่ของซันที่ต้องพิจารณา
อืม
ใช่
แสนรอบสัญญาฉบับวันที่เดือนกันยาครั้งที่แล้วที่เรื่องที่ให้ ชดเชยคุณแม่ไปรอบนั้นน่ะได้มีการคุยกับพวกเราทั้ง6คนด้วยไหม
ของวันที่22
จริง ของวันที่21กันยา
อ่า
สัญญาประนีประนอมฉบับนั้นคุยจำเลยทั้ง6ครับ คุยกันแล้ว6คนส่วนอย่างที่เราเพียงแต่ว่าตกลงกันว่าหน้าที่คนที่ต้องชำระเงินให้คุณแม่เนี่ยเป็นคุณปอคุณโรเบิร์ต
คือจำเลยเป็นคนตก ลงกันเอง
จำเลยตกลงกันเองคุณแม่ก็ตกลงด้วย
คุณแม่ก็รู้ด้วย
แม่ก็เซ็นรับทราบด้วยค่ะ
ทราบ ทราบครับ ทราบครับทราบในสัญญานั้นมีบอกชัดเจนนะครับว่าใครเป็นคนจ่ายเงินจ่ายอย่างไรแล้วก็ไม่ติดใจใคร ครับ
แล้วการที่คุณแม่มาบอกว่าสัญญาฉบับนั้นไม่ชอบเพราะว่าเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าอีก4คนไม่ได้ช่วยทั้ง2คนจ่ายตรงนี้พี่ตุ๋ยมองว่ายังไงคุณแซนมองว่าไงครับ
อืม
คือคุณแม่เขาก็พูดได้นะครับแต่จริงๆในทางกฎหมายคงไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแม่คิด นะครับสิ่งที่คุณแม่คิดเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแม่คิดเสมอไปกฎหมายเขามีกฎหมายมีหลักเกณฑ์มีเงื่อนไขนะครับทุกอย่างที่ทำเนี่ยเราทำกันในศาลนะครับศาลท่านรับทราบแล้วก็สัญญาฉบับนั้นเนี่ยศาลท่านพิพากษาแล้วนะครับพิพากษาตามสัญญายอมในวันที่10 พฤษภานะครับในคดีอาญาที่คุณปอคุณโรเบิร์ตนะครับครับ
อย่างนี้เรียกว่าคุณแม่บิดเบือนไหมครับถ้าเกิดคุณแม่ฟ้องเราเพิ่ม
คือผมมองว่าคุณแม่ไม่ได้บิดเบือนเพียงแต่ว่าคุณแม่เนี่ยใช้สิทธิ์เกินส่วน อำเภอใจตามอำเภอใจเกินไปคุณแม่คิดว่าจะใช้สิทธิ์อะไรก็ได้เนี่ยมันไม่ได้ นะครับกฎหมายมีขั้นตอนมีหลักเกณฑ์หมดเลยครับ
พี่ตุ๋ยคิดว่าผลพิจารณาคดี2คนแรกที่ศาลรอลงอาญาไปอะครับในส่วนของเราเองที่ไม่ใช่คนขับเรือเองเนี่ยจะมีผล
ครับ
มากน้อยประโยชน์มากน้อยแค่ไหนยังไงครับพี่
คือ ต้องเรียนอย่างนี้เลยเป็นผลดีเลยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของเรือเองหรือว่าผู้ที่ควบคุมเรือนะครับตามกฎหมายเนี่ยยอมรับว่าประมาทในพฤติการที่เกิดขึ้นแล้วทำให้น้องโมเขาเสียชีวิตนะครับมันชัดเจนส่วนคนที่เหลือในเรือเนี่ยนะครับพฤติการมันไม่ได้มีเห็นนะฮะว่ามีพฤติการอย่างไรที่ประมาท นะครับผมมองว่าเป็นเรื่องดีครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องนำสืบพยานหลักฐานให้ศาลท่านพิจารณาครับ
ระบบแฟนครับได้คุยกับกติกบ้างไหมเอ่ย ปรึกษาหารือกันไหมครับ
คุย เรื่อยๆอะค่ะ
แล้วในของเรื่อง
เขาว่ายังไงบ้างครับกับกรณีนี้ที่บอกมาว่าเรา
เขาก็ไม่ได้กังวลไม่ได้อะไรนะคะกับทุกอย่างก็เพราะว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆอะค่ะ
แล้วเขาจะมาฟ้องร่วมกับเราไหมครับฟ้อง
อ๋อเรื่องนี้เหรอคะไม่ค่ะ
แซนมองยังไง่บ้างหลังจากนี้ไปเราจะมีไกล่เกลี่ยไหมกับกรณีที่แม่บอกว่าที่แจกเอกสารเมื่อวันนั้น
ใช ฉันอยากให้อ๋อในเรื่องนี้เหรอคะส่วนเรื่องไกล่เกลี่ยต้องเป็นหน้าที่พี่ตุ๋ยว่าจะยังไงดีแต่ว่าสำหรับแซนเนี่ยแซนคิดว่าการที่คุณแม่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ต้องการความยุติธรรมให้โมเนี่ย ก็ตรงนั้นฉันรับได้ค่ะแต่ว่าใน ส่วนที่เกินไปแล้วเนี่ยที่ว่า มีพี่ปอพี่เบิร์ดสารภาพแล้วเขาประมาทเขายอมรับไปแล้วเราที่พวกเราที่เหลือเนี่ยคุณแม่ยังจะ เรียกร้องอะไรอีกทั้งที่ว่าคุณแม่ก็ทราบข้อเท็จจริงเพราะว่าพวกเราก็เล่าให้คุณแม่ฟังแล้วตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ
อืมอืม
ทีนี้เนี่ยฉันก็เลยยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ของคุณแม่
อืม
ฉันก็อยากทราบว่าเราคุณแม่มาทำให้ฉันต้องมานั่งเดือดร้อนในเรื่องที่ แจกเอกสารที่มันเป็นเรื่องไม่จริงเกี่ยวกับแซน
อืม อืม
เนื่องด้วยเหตุผลประการใด
อืม
ค่ะ
อย่าง 50 ล้านนี่มีอะไรบ้างครับทำไมถึงได้เรียกมูลค่า
ก็
เป็นเรื่องของชื่อเสียงเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูจากภาพข่าวคุณแซนที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นะครับ1 ปีที่ผ่านมาคุณแซนเจออะไรบ้างแล้วคุณแม่มาแจกเอกสารแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าคุณแม่จะมองว่าเป็นการใช้สิทธิ์แต่สิทธิ์นี้มันกระทบ นะใช้สิทธิ์บางทีก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าไม่ระวังก็ต้องถูกกระทำบ้างนะสถานะก็จะเกิดขึ้นนะครับเราก็เลยแค่ประเมินในเรื่องของชื่อเสียงนะครับว่าก็ในทางทำมาหาได้ของคุณแซนอันนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดที่เราต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาลนะครับแต่ก็ตั้งตัวเลขขึ้นมานะครับ
อืม อืมแล้วถ้าทาง
พี่ตุ๋ยถ้าเกิดทางนู้นขอเจรจาไกล่เกลี่ยเรารับฟังด้วยไหมครับ
ต้องดูว่าเงื่อนไขในการเจรจาอย่างไรนะครับว่าเรารับเงื่อนไขได้ไหม นะครับต้องดูว่ามีข้อเสนออะไรแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างใช้สิทธิ์ไป ครับ
อืมจริงๆแซนอยากจะคุยกับคุณแม่โดยตรงไหมว่ามันอะไรยังไงเพราะในเรื่องของเรียกร้องสิทธิ์แทนโมมันก็เริ่มกระจายคลี่คลายไปเยอะแล้ว เราอยากจะมีบอกอะไรแม่ไหมครับผม
อ๋อคุณแม่จะทำอะไรฉันไม่ว่าหรอกนะคะเพราะไม่มีสิทธิ์ที่จะว่าแต่ว่าอยากให้คุณแม่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอยู่บนข้อเท็จจริงค่ะแล้วก็อย่าทำให้พวกเราเดือดร้อนไปมากกว่านี้เลยจากสิ่งที่พวกเราเจอมาก็หนักพอสมควรแล้วอะค่ะ
อืม
นะคะคุณแม่
แล้ววันนี้แซนยังรู้สึกยังไงบ้างกับการที่หลายคนยังมองอยู่ว่าเราเอี่ยวกับคดีแตงโม แล้ววันนี้เรายังเป็นผู้เรารู้สึกว่ามันใกล้คำว่าผู้บริสุทธิ์แล้วหรือยัง
ก็การเป็นจำเลยสังคมมาประมาณ1 ปีเนี่ยก็ไม่ง่ายนะคะ
อืมอืม แล้ววันนี้มันเริ่มไกลยัง
หนักหนักเลยล่ะค่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งโดยความจริงจากความรู้สึกของพวกเราแล้วก็อีกนิดนึงก็คงจะในชั้นศาลนะคะก็ไม่คิดว่าจะพ้นข้อกล่าวหาจากจำเลยสังคมได้ง่ายๆหรอกค่ะจาก
อืม
จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้
คุณแซนยังยืนยันใช่ไหมคะว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์อะค่ะ
ยืนยันค่ะ